ห้อง 111 ในโรงแรมอินแกรนด์ขึ้นชื่อเรื่องเลขที่สวยงาม แต่ความสวยนั้นซ่อนเร้นความสยองขวัญที่เล่าขานกันปากต่อปาก เรื่องราวการฆาตกรรมสุดโหดเมื่อหลายสิบปีก่อนทำให้ห้องนี้ไม่เคยว่างเว้นจากเงาของอดีต และเป็นที่หวาดผวาของผู้ที่เคยเข้าพัก อริสรา สาวนักเขียนฟรีแลนซ์ผู้กำลังหมดไฟ ได้ตัดสินใจจองห้อง 111 ด้วยความเชื่อที่ว่าสถานที่แปลกใหม่ และเรื่องลึกลับจะช่วยจุดประกายไอเดียให้เธออีกครั้ง เธอไม่ได้หวาดกลัวเรื่องผีสาง กลับมองว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่าปรัมปราที่คนกุขึ้นมาเพื่อสร้างความบันเทิง คืนแรกผ่านไปอย่างราบรื่น อริสรานั่งจิบกาแฟ พิมพ์งานอยู่หน้าแล็ปท็อปจนดึกดื่น เธอล้มตัวลงนอนด้วยความเพลีย แต่แล้วเสียงปริศนาก็เริ่มกรีดกลายเข้ามาในความเงียบ เสียงลากเท้าที่ดังเอียดอาร์ตเหมือนใครบางคนกำลังเดินไปมาในห้อง ทั้งที่เธออยู่คนเดียว อริสราพยายามข่มตาหลับ คิดว่าคงเป็นเสียงจากห้องข้างๆ หรือไม่ก็เสียงลม แต่แล้วเสียงเปียกชื้นที่หยดลงบนพื้น ก็ทำให้เธอต้องลืมตาขึ้นมอง น้ำสีแดงฉานค่อยๆไหลซึมออกมาจากใต้ประตูห้องน้ำ ราวกับเพิ่งมีใครอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ และเลือดกำลังไหลลงท่อ อริสราหัวใจเต้นรัว เหงื่อกาฬผุดขึ้นเต็มตัว เธอรีบคว้าโทรศัพท์เปิดไฟฉายส่องไปที่คราบเลือดนั้น แต่มันกลับหายไป ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง คืนที่สอง ความหวาดผวาเริ่มคืบคลานเข้ามามากขึ้น อริสราสะดุ้งตื่นกลางดึก เมื่อรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเธอจากปลายเตียง ร่างเงาตะคุ่มเรือนรางปรากฏขึ้นในความมืดมิด ดวงตาแดงก่ำจับจ้องมาที่เธออย่างไม่วางตา อริสรากรีดร้องสุดเสียง คว้าผ้าห่มคลุมโปงทั้งตัว เมื่อเปิดผ้าห่มออกมา เงานั้นก็หายไปแล้ว แต่ความเย็นเยือกยังคงเกาะกุมอยู่ในห้อง เธอตัดสินใจค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับห้อง 111 และได้พบกับเรื่องราวสุดสยองขวัญที่ถูกปกปิดมานาน ห้องนี้เคยเป็นสถานที่เกิดเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญ เมื่อหญิงสาวรายหนึ่ง ถูกคนรักเก่าสังหารอย่างโหดเหี้ยม ในห้องน้ำและทิ้งศพไว้ให้เน่าเปื่อยอยู่หลายวันก่อนที่โรงแรมจะพบ คืนที่สามคืนแห่งความสยดสยอง อริสรานอนไม่หลับ เธอเปิดไฟทุกดวงในห้องและนั่งอยู่บนเตียง มือถือโทรศัพท์เตรียมพร้อมที่จะโทรขอความช่วยเหลือตลอดเวลา ทันใดนั้น ไฟในห้องก็ดับพรึบลงพร้อมกัน ความมืดมิดเข้าปกคลุม อริสราสัมผัสได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่รดต้นคอ และเสียงกระซิบที่ดังข้างหู แก ไม่รอด ประตูห้องน้ำเปิดออกเองช้าๆ เผยให้เห็นร่างไร้วิญญาณของหญิงสาวในชุดนอนสีขาวซีดจาง ดวงตาเหม่อลอย ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด เธอค่อยๆเดินตรงเข้ามาหาอริสราอย่างช้าๆ พร้อมกับเสียงครางต่ำที่ชวนขนหัวลุก อริสราตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาป เธอพยายามกรีดร้อง แต่เสียงไม่เล็ดลอดออกมาจากลำคอ เธอหลับตาปี ภาวนาให้ทุกอย่างเป็นเพียงฝันร้าย และเมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ร่างผีนั้นก็หายไปแล้ว ไฟในห้องกลับมาสว่างอีกครั้ง อริสราไม่รอช้า เธอรีบเก็บข้าวของเท่าที่จำเป็น และวิ่งออกจากห้อง 111 โดยไม่เหลียวหลัง ไม่ว่าเธอจะหมดไฟแค่ไหน เธอก็ไม่ต้องการแลกมันกับความหวาดกลัวที่กัดกินจิตใจแบบนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น อริสราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมด้วยใบหน้าซีดเผือด เธอไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวที่เจอให้ใครฟัง แต่เธอรู้ดีว่าห้อง 111 จะยังคงเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเธอไปตลอดชีวิต และเธอจะไม่ยอมก้าวเท้าเข้าไปในห้องนั้นอีกเป็นอันขาด ไม่ว่าเลขจะสวยแค่ไหนก็ตาม